สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูตามฤดูกาลค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่าลาบดอกแคนาค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเนื้อปลาทูด้วย ใครที่ไม่เคยได้รับประทานเมนูนี้ ไม่เคยได้ยินเมนูนี้ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ แล้ววันนี้จะมีวัตถุดิบในการทำลาบทำยังไงบ้างทำง่ายหรือว่าทำยากวัตถุดิบยุ่งยากไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบในการยำอย่างแรกเลยก็คือปลาทูค่ะปลาทูนี่แอดมินก็ทอดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็จะแกะเนื้อออกมาออกจากก้างนะคะ ก้างก็เอาทิ้งไป ในส่วนของเนื้อแอดมินก็จะใช้เนื้อปลาทูนี่แหละค่ะมายำดอกแคนา เนื้อปลาทูก็แกะออกมาแล้วก็ขยำให้เนื้อปลาทูมีความฟูค่ะ วันนี้ก็ใช้อยู่ที่1ตัวค่ะ แกะออกมาก็ขยำให้เนื้อปลาทูฟูเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ขาดไม่ได้เลย ก็คือเป็นวัตถุดิบหลักเลยก็คือดอกแคนา ดอกแคนาแอดมินก็นำเอาเกสรออกแล้วค่ะ ก็แบะดอกแคนาออกมา จากนั้นก็เอาเกสรออกไปนะคะ อันนี้ก็เอาเกสรออกไปแล้ว แล้วก็ล้างเรียบร้อย ใส่เกลือลงไปอยู่ที่2ช้อนชาค่ะ แช่กับน้ำเกลืออยู่ที่10นาทีค่ะ เวลาแช่น้ำเกลือสีของดอกแคนาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าโดนความร้อนก็จะเปลี่ยนสีด้วย ถ้าเกิดว่าเราเก็บมาแล้วเราแช่ในตู้เย็นดอกแคนาก็จะมีสีที่คล้ำแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ รับประทานได้ รสชาติก็ไม่เปลี่ยนไปค่ะ ยังอร่อยเหมือนเดิม ต่อไปค่ะ แอดมินก็ไปรินน้ำเกลือออกแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องล้างนะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินก็จะนำดอกแคนาที่แช่น้ำเกลือไว้10นาทีมาจี่ให้สุกค่ะ ดอกแคนาก็คือร่วงมาจากต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็คือชื่อว่าต้นแคนานั่นเองค่ะ1ปีเนี่ยเขาจะออกดอกอยู่ที่ 3-4 เดือน เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเมนูที่ทำตามฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลนี้ดอกแคนาก็ ร่วงลงมาจากต้นเยอะมากๆเลย ตามต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าตามหมู่บ้านหรือว่าตามท้องนาต่างๆก็จะมีดอกแคนาค่ะในช่วงฤดูกาลนี้ค่ะ ในหมู่บ้านของแอดมินค่ะ ก็เขาก็จะปลูกต้นแคนาไว้ แอดมินก็เดินแล้วก็เห็นนะคะ ทุกๆปีก็จะออกดอกมาแบบนี้ค่ะ ก็เลย ไปเก็บมาเพื่อที่จะมาทำเมนูมาฝากเพื่อนๆค่ะ ส่วนใครที่ เห็นดอกแคนาร่วงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาทำเป็นเมนูอะไร แอดมินก็นำเสนอเป็นเมนูนี้ค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะจี่ไปจนกว่าจะสุกนะคะ สุกแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นมา แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็นำดอกแคนาที่จี่จนสุกแล้วมาหั่นแล้วก็มาซอยค่ะ เมื่อเราหั่นแล้วก็ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราสังเกตดูว่ามีน้ำหรือเปล่า ให้ลองเอามาบีบดูนะคะ ถ้ายังมีน้ำก็บีบน้ำออกให้หมดค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาเริ่มยำกันเลย ใส่ปลาทูลงไปค่ะ ปลาทูก็ขยำให้เขาขึ้นฟูแบบนี้ค่ะ ใช้อยู่ที่1ตัว และปริมาณต่อไปก็คือดอกแคนาบีบน้ำออกหมดแล้วนะคะ ปริมาณเท่าๆกันกับปลาทูเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อความสะดวกนะคะ แอดมินจะใช้มือในการคลุกเคล้าเลยค่ะ ใส่ถุงมือด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงมือ แนะนำให้ใช้เป็นทัพพีหรือว่าช้อนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ มาเริ่มลาบกันเลย แอดมินใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ประมาณอยู่ที่2ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ แอดมินก็ใส่อยู่ที่2ช้อนชาครึ่งค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนชา ต่อไปค่ะ ก็ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีน้ำปลาด้วยนะคะ แต่น้ำปลาจะต้องใส่นิดเดียว เพราะว่าความเค็มได้จากปลาทู แล้วก็ ดอกแคนานี่เราก็นำไปแช่น้ำเกลือไว้ เพราะฉะนั้นในส่วนของน้ำปลาตรงนี้ก็ใส่แบบระวังระวังค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ ถ้าเกิดว่าขาดมะนาวก็บีบมะนาว อยากได้เผ็ดอีกก็เติมพริกป่นค่ะ ใครที่ชอบผงชูรสนัวๆก็ใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ คลุกเคล้าจนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติ เมื่อได้รสชาติอย่างที่เราชอบแล้ว ให้เราใส่หอมแดงซอย แล้วก็ผักชีค่ะ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนั่นเองค่ะ หอมแดงก็ 5-6 หัว ผักชีใบเลื่อยก็ประมาณ1ต้นค่ะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ในส่วนของผักจะต้องใส่สุดท้ายนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผักเฉาหรือว่าผักสลดค่ะ และตอนนี้ค่ะ ลาบดอกแคนาของเราก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยผักชีค่ะ และวันนี้ก็จะรับประทานกับแตงกวา ส่วนใครที่ชอบเป็นผักอื่นๆ ชนิดอื่นๆ อย่างเช่นถั่วฝักยาว หรือไม่ก็ผักกาดนะคะ ได้เลยค่ะ ตามความชอบเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำลาบดอกแคนาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ